บัดนี้เป็นครั้งที่56ตรงกับวันที่4มกราคม2568 2569ข้าพเจ้านางสาวป,ปีรัศแสงพิทักรหัส106ขอปริงวาจาสาธารพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์ิริยะบูชาแด่องค์พระครองปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำมเ็็รุ่่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราดกัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยามนต่อไปบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาเวรุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธำมังมุนีราชสัสูนันตุสาขกขโาามฆะทังสักเเกเมจารุเปคีดีศีขา ตาเถจันทาริเขวิมาเนทีเปรละเถจกรรมีตตุลวะค่ะเนเคหาวัตถุไมหิเขตเตภุมาจายันตุเทวาชาลทธาลวิสเมยาคาคันทพพานาคาติฐันตาสันติเกยังมุนิราวะจารังสาเทวเมศสุนันตุธรรมะสวรรค์การุอายาพันตาธรรมะสวรรค์การุอายาพันตาธรรมะสวรรค์การุอายาพันตาบทที่สองบทสวดน้ำมัสการศีติคาฐานน้ำมูตสาะวตตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะัโมตัสสะาะวตตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำมตัสสะาะวตตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดสัจเกริยาคาถานาทีเมสรนังอันยังพุทโธเมสารังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุงตุสัพพทานัตถเมสรนังอันยังธรรมโมเมสารังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุงตุสัพพทานัตถเมสรนังอันยญญโคมมีสารังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุงตุสัพพทาบทที่สี่บทสวด มหากรุงนีโกนาโถติอธิกาคาถามหากรุงนีโกนาโถหัตถายัสัพพานินังปูเรตวะปาระมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตานังเอเตนะสัจวะเชนะมะหุนตุสัพพุปตะวะมหากรุงนีโกนาโถอิตายะสัพพะปานินังปูเรตวะปาระมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตานังเอเตนะสัจวะเชนะมะหุนตุสัพพุปตะวะมหากรุงนีโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวะปาระมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตานังเอเตนะสัจวะเชนะมะหุนตุสัพพุปตะวะบทที่ห้าบท เอวเมสุกังอีกังสมัญพระกวาสเกสุวิหารติกาปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสักเฮนัสติมปจัจจัตเตหิพิกุสเตีหิสัพเพหิวารันเตหิทัสหิโรกทาจะโรกทาตุหิเทวตาเยปุยนะสานิปติตาโหุนติพระขวันตังทัศนายาพิกุสังขจัตอัฏโหจตุนังสุทาวาสกยิกานังเทวานังเอตทถโหสิอะยังโขพระกวาสเกสุวิหารติกาปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสัก เคนะสัตทิงปัจจัตเมตหิภิกขุสายเทหิสัพเพหวารันติหิทัศสหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยภูเยเนสานิปติตาหุนติภักขวันตังคัสสนายาสังภิกขุสังคัจจยานูนามยัมปิเยนะภะควาเตนุปัสสังกามาเยมาอุปัสสังมิตวาภควาโตสันติเกปาเจกะคถาภาษายะมาติอัคโคตาเทวตาสยามปัตตินามาพะละวะปุริโสสามชิตตังวะปะหังปาสาเลยะปาสาดิตังวะปะหังสามมิตร เชยะเอวะมิวะสุทธาวาเสสูเทเวสุอันตรหิตาภระวัตตปาตุระหุอาถังสุอาถาโขตาเทวตาภระขวันตังเอภิอาภิวาเทตวะออกามันทะตังอาถังสุเอกามันตังอาถังสุเอกามันตังทิตาโคตเอกาเทวตาภระวัตตสันติเกอีมังคถังอาภาสิมหาสามโยภวนาสมิงชัยวกายาธขมาคตาอาคัตม์มหีมังคะทำมมะสัมยัง ทัพขิตาเยวะอปาราชิตังสังคันติอัฏโขอปาราเทวตาภควาโตปสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตาลาภิคาวุสามัตถังสุจิตตังอัตานุอุโชมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเทตาวอินทอริยาเนระขันติสุปันทิตาสิอัฏโขอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาสังคาตังอิมังคาถังอาภาสิเชษ กวาขี่รังเชตวาปาลิคังอินทขี่รังโอหันจานาเมชาเตจารันตูสุทาวิวาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปาราเทวตาพรวกตโตสันติเกอิมังคาถังอาสิเยเกจิพุทังสารังคาตาเสนาเตคามีสันติอปายาภูมิงปาหายะสามนสังเทหังเทวกายังปาลิปูเรสันติติอัตโขพระาภิขุอามันเตศิเยภูเยนาภิกขเว พระสุโรกาธาตุสุเทวตาสันิปติตาหนติตาถาคตาลังคัตสนายะพิคุสังคจจาเยปิเตพิกเวอหิสงอตทิตตะมันธนังรหันโตสัมมาสัมพุทธาตีสัมปิภควันตาลังเอตตาปริวิวะเทวตาสันิปติตาอหิสงเสยถาปิมายะหังเอตาราหิเยปิเตพิกเวภาวิสันติอนาคตตะมันธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเยสัมปิภควันตาลังเอตตาปริวิวะเทวตาสันิปติตาภาวิสันติเสยถาปิมายะหังเอตาราหิอาจิกาเตอาจิกคิดสามีพิกเวเทวกายังนัง เทวกายานางนามิกิตาิยิสามิพิเขเวเทวกายานางนามิเทศิสามิพิเขเวเทวกายานางนามิตังสุนาถาสาสุกังมานาสีโลค่ะพาสิสามิติเอวัมพันเดติโขเตพิคุมะเขวาปัจจสมุขะขาวาเอทาวสัพพโวจะสีโลกัมนุษย์สามียะถาภูมิมาตัสิตาเยติตาคีเดคับปารังปะหิตาสสามหิตาปุถุสีหาวาลักตินาโลมะสหังสาวพิสัมพูโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสน นะมนาวิลาภโยปัญจสัตยตวาวเนกปิละวัฒวิตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิโคโวเตจะอัปปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสานังเตสัมปตุระหุยานังอะมนุสสาสนะทัสนังอะเปเกสะตามัถังขงสะหัสสังอัะถาสัตตลิงสัตตังเอเกสสะหัสานังอะมนุสสานะสัมัทถังสูงอะเปเกดันมัน นันตะมัทถังคงท่สาภุกาาพาพกะสภพพภุกะอาหุตันจาสัพังอภิญยายาวะคิตตวานะจักคูมาตะโตอมันตายิสาสัทธาสาวกเกศาสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาพิโชเยวหังกิตตายิสามิขีราหิอนุปุปภโสสาตสหัสสาวรยาขา กุมากปีล่าบัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวตสิโนโมธมนาภิกมุิกุลังสมิติงวนังชาสัหาสาเหมาวตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวตสิโนโมธมนาภิกมุภิกุลังสมิติงวนังสาตาคีราติสาหาสายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวตสิโนโมธมนาภิกมุภิกุลังสมิติงว่นังอิเจเตโสสาาสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวตยสิโนโมธมนาภิกมุสมิตขงวนังเสมาติงว่าน ธรรมนาภิกามุภิวังังสมิติงวะนังกุมพิรุตเจคายโกเวปุระสันิเวสานังพิโยนังสตาสาหัสสังยะขะนังป,ปายิรุปัสติคุมพิรุตเจคายโกสุปะคะสมิติงวะนังปุริมนจัติสังราชาทัตตาลถูปะสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชัยสิโสปตตะปิตาสะพโวอินทินาามมหาภราอิธิมันโตชุติมันโตวันาวตุยธิโมวธรรมนาภิกกรมุพิกขนังสมิติงว่านางท้าเคันจัตท่สังราชาวิรุปคของปัสสติกุมพันธ์รังอธิปติมหาราชัยสิโสปตตะปิตาสะพโวอินทินาามมหาภราอิธิมันโตชุติมันโตวันาวตุยธิโมวธรรมนาภิกกรมุพิกขนังสมิติงว่านางปาชิมันจัตท่สังราชาวิรุปคของปัสสตินนคานังอธิปติมหาราชัยสิโสปตตะปิตาสะพโวอินทินาามมหาภราอิธิมันโตชุติมันโตววััันนนนอุุทิิิิยมมมมโาากกงงสตต อุตารันจติทสังฆาราชาปุเวโรตปัสาสติยาขันนางอาทิปตมาหาราชายาสศีโสปุต,ตปิตาสาพะโวอินทินามามหาภราอิเทมันโตชุติมันโตวันนักวันโตเจสีนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง ปูเดมาทิสังทัตตารถโภทะขิเนนาวิโดหาโกปาชิเมนาวิโดปโคกูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิสาทัธรมานาอสังสุวะเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากูเวโรเวเวโรวิภูจจวิทุโตสหะจันทามโอกามาเศธโธจากินิคันตุนิคันตุจากปาณาโทโอปามโยจากเทวสุโตจามาตาลิจิตตเสโนจากคันทโพนารโราชาชาโนสปโ อาคูปัญจสิโคเจวัตินภารุสเรวัชสาเอเตจงเนจาราชาโนคันทภาสหะราชุภิโมทมนาภิกขม,มุงิี่น้องสมิติวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาาตันจาักา,กากัมภะสัตตราอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาทตาละทะจละลัทธะจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคัสมิติวะนังเยนาคานาเชสหาาสาวหารันติธิพาธิคาปักขีวิสุทธจักขูเวหะยาสา เตวานะมัคคัตาจิตตาราสุปนาอิติเตสนามังอาภยันตานาคราชาณามาสิสุปนาโตเขมามกาสิพุทโธสันนิววจ่าหิอุปะหยยันานาคาสุปนาสาระกังมะกังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตเถนะสามุตสุทาสิตาพาตโรวาสาวเสตออิทิมโตยะทศีโนกาละกัญชามหาพิสมาจะาอสุรานาเวคะสา เวปจิติสุจิติปะหาราโทนมุจีสหะสะตันจากพาริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันะหิตวะพระลิงเสนัางลาหุพุตตาปะคะมุสะมโยธานิพันตเตพิขุนังสันนิติงวานัง อาโปจ่เทวปัเทวีเตโชวายโยตถาคบงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสาสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาสีโนทัศเสเตทัตถากายาสเพนนาตะวานิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสีโนโมทัมมะนาอภิกามุงพิขุนังสมิติมะนังเวณทูจ่าเทวาสาหารีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามุคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิตานัคตานิปุรักิตาวาอาคูมันทาวาลาหกาวัสุนังวัสโสเศโตสักุปะ พรปูรินทัโททัตเสตเถทัตากายาสเพนานะตะวานีโนอิธิมันโตชุติมันโตวานะวันโตอิสิโนโมธามนาภิกขมุภิกขังสมิติงวานังอัถคูสาหาคูเทวาชาลามะขิสิขาริวะอะริทธกาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสีโนวารุณาสาหะธรรมาจะอจุตตาจะอานเนชกาสุริยารุจิราคูอะคคูวาสวุเนสีโนทัตเสตเถทัตากายาสเพนานะตะวานีโนอิธิมันโตชุติมันโตวานะวันโตอิสิโนโมธามนาภิกขมุภิกขังสมิติงวานัง สามนามหาสามนามนุษสามนุษสัตม,มรารคิทาปาาทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาญาสีโนท,ทัศเศรษฐะกายาสเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวัตถุจินโนมวธรรมนาภิกกรมุภิกขังสิมิติงวะนังสุกาการุมหาอรุณาอคูเวกขนะสาสหโอทาตะคยะหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขานาสะทามตาหาระคาชามิสกาจะ ยัตสีโนทันนยังอาคาปาชุโนโยทิสาอภิวัตติทัเสตทาทาคายาสเพนันตะตะวันนิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยัตสีโนโมทามนาอภิกามุภิคุณังเสมิติงวะนังเคมิยะตุสิตายามากันถักาจัยัตสีโนสัมพิตรกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมารติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัศเสตธาธาคายาสเพนันตะตะวันนิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยัตสีโนโมทามนาอภิกามุภิคุณังสมิติงวะนัง พสเตเทวานิกาญาสเพนะนะตวรนีโนนามันวะเยนะอัจฉงเยจันเยทิสาสหสะสสิสาสหะปาวุฒธชาติมขีลังโอคะตินะมะนาสวังทะเขโมทตะรังนาคังจันทังวะัสิตาติตังโสคมมาปรามันโตจับปุตตาอิทิมันโตสหะสันนังกุมาโลติโสจารโสภาคะสามิติงวะนัง สหัสสะภูม,มารกานางมหาพรหมมาพิติตติอุป,ปปันโนชุติมันโตพิสสมักโยยะทาสีโสทสิเตทะอิสาระอาคูปัจเจกะวะสะวะัติโน เตสันจะมคา,าโตอาคาหาดิโตปาริวาริโตเตจาศเพออภิกันเตสินเตเสวาศภมะเกม,มาระเสนาอภิกามิปันทสะก,กันทสะมันทิยังเอทะขนาดถะพันธะราเคนาพันธามุทโตโวสัมมันตาปาริวาเรถามาโวโุจิทาโกจินังอิติตถฐมาเสโนกันหาสนังอเปสายิป,ปาน,นินาตาละมะหันจะสารังกัตวานาเพระวังยะถาปาวุสะโกมิโคธานายันโตสวิโชโกตะทาโสปาวุชัตปา ตถาโสปปจจุทาวัตติสังกุตโทอัสย,ยังวส,งสีดันจัสสภังอภิญยายาวคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยอิสัทาสาวเกศสัเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตาวิชานาถภิกขเวเตจะปะมากะลงสุต,ตวะพุทธศาสสานังวีตาระเคหิป,ปกักกามุงเนสังโลลมปิอินชายุงสเพสวิชิตาสังฆามาพระยาติตายัสสีโนโมทันติภาเต สหาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุต,ตาติบททิโอปวดสดจุลาชยาปกรณ์นโมเมพุทาเตชะสารตานาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะประระเมสุราสิทธิพรมมาจากอินทาจาจจตุโรกาสคัมพีราขาดกาสัมมุธาภูตุงคังคาจะสะพรม,มาชยายะปสิทธิปวันตุเต ชายชยาธารณีธารณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชายชยาคัคนลาตุลไรนิสัยนิไรเสสนามิราชพุนนาทีชายาชยคัมพีรัสงพีนาเคียนทนาคีปีศาจจภูตการีชายาชยทุนีมิตาโรคีชายชยสิงคีสุทาทานนมุขชาชายชยาวรุณนมุขชาตาชายาชายาจัมปกิกุรากันทกชายชยคาชาคนนาตุรงสุการาภูชงสีหาพยคาทีปาชายชยาวรุณนามุขยาตาชิตาชีตาเสนาริปุระ สุทธินารดีชัยยชยสุขาสุขาชีวีชยชยยะธารณีตารีสัทธาสุชยยาชยะยชยธารณีสัตตินสัทธาชยชยะมังกรราชะยาภวเคชยะยชยวรุณายะเขชยชยรักษาสีสุราภูชัติชาชยชยะพรมีนทัคนาชยะยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยผัดทวิงสัพพังชยะยชยอารหันตาปัจเจกัพุทธสาวังชยชยะมหิสุโรหะโรหาดินเทวา ชายชาชยาพรมาสุรโคชยชยนาโควีโดกวิโรปโคจจนทิมาราวีอินโทจะเวนโตโยจะกุเวโรกุวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนหูกุม,มาโรทัตารัฐโกอาสราอัฐาระสระมหาเทวาสิทธิตาปัสสะสติอาทโยอ,อิสีโนสาวกาสาภะชายยะรามโมภวันตุเตชายาธโมจะสังโคจะ ะสะปาโลจะชัย,ยะกังเอเตนะชัย,ยะเตเชนะชัยะสุธีพะวันตุเตชัยะเอเตนพุทธเตเชนะหุนตุเตชัยะมังคารัางชัยโยปิพระสะ สิริมาโตะอายัมารัตะไปปีตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเคปโมทิตาชยะตาธาคมะขานาไมเหสีโนชยปิพุทธศาสีมาโตะอายังมารัตตะไปปิปันโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเคปโมทิตาชยะตาธาอินทาขานาไมเหสีโนชยปิพุทธศาสิรีมาตงอายามารัตตะไปปิตมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเคปโมทิตาชยะตาเทวาขานาไมเหสีโนชยปิพุทธศาสิรีมาโตะอายามารัตตะไปปิตมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเคปโมทิตาชยะตาธาสุปันนะคานาไมเหสีโน ชายโยปิพระศาสิริมาโตอายามารัสสะปะบีมาโตปราชาโยโอโคสยามพุทธิมเกพโมติตาชายะตถานาขณาไมเหสิโนชายโยปิพระศาสิริมาโตอายามารัสสะปะบีมาโตปราชโยโอโคสยามพุทธิมังเกพโมทิตาชายาตถานาพภุมคณาไมเหสีโนชัยยันโตโพธิยาโมเรศกกายานังนันทิวคาโนเอวังตาวังวิหายโยโหหิชายาโสชายามังคะเรีอปาราชิตาปาลังเกสีศเศปะเทวิงโปคะเรอภิเศเก สัพพะพุทธานังอัคคปัโตปะโมทะติตุักขันตังสูมังคะรังสูปะภาตังสูขุทิตังสุขานโนสูโหโตจะสุยิถังพุมมะจาริสูปักขีนังกายะกัมมังวจักกัมมังปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกัมมังปะนิธิตเปทักขีนาปะทักขีนานิกัตะวานะระวัตถปะทักขีเนเออัฏฐาสัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธะสานีอะโรคาสุขิตาโหธาสหะยะ สัพเปหิยาติภิสุนันตุพนตุเยเทวะสมิงฐานะอธิตาคาตาทีกายุกาสะทา,าหุนตุสุขิตาหุนตูสัพพะธา,าร่างขตุสัพพะสัตตานางัรางราขันตุชีนะสา,านางังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปารินตุมะโนระถายุตะกาเลปะวสันตุวสังวสามารวะลาหกาโลคาจุปทาวาเตสังนิวาเรนตุจะ,ะสัพพา,ากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่7บวดบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวะเมสุกังอีกลงสมัมยังพคกวาสาวัต่ยังวิหาราติเชเชตวะเนะนากะปินทิกัสะอาราเมาีัตตะรโคพักวาพิขุอามันเตสิพิขาวติพันทันเตเตพัน ทันเตติเตพิขูภควาโตปัจจัสสงภควาเอตทาโวจากอุปทาวาพิขเวตถาคาตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุธรรมทิตาธรรมนิยามาตาสเพสังคาราอนิจจติตังตถาคาโตอภิสัมพุทธคติอภิสัมพุทธเมติอภิสัมพุทธกิตาวาอภิสัมเมตตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญทัปเปติวิราติวิภาชติอุตานิกาโรติ สัพเพสังคาราอนิจติอุปาทาวพิขเวตถาคาตานังอนุปาทาวตถาคตานังทิตาวาสตูธรรมะทิตาธรรมานิยามตาสัพเพสังคาราทุกขติตังตถาคาโตอพิสัมพุทธติอพิสัมพุทธเมติภิสัมพุทธคิตวอพิสัมพุทธเมตวาอาจิคติเทเสติบัญญาติเปติปันทัปเตติวิวรตติวิภาชติอุตานิกาโรติสัพเพสังคาราทุกขติอุปาทาวพิขเวตถาคาตานังอนุปาทาวตถาคตานังทิตาวาสตูธรรมะทิตาธรรมานิยามตาทัพเพ ธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธคติอภิสัมพุทธเมติอภิสัมพุทธคิตตวะอภิสัมพุทธเมตตวะอจิคติเทเสติปัญญาติเปติปันทเปติวิรันติวิภาชติอุตานิกาโรติสเพธรรมะอนัตตาอิธมะโวจะภะควาอัตตมะนาเตภิขุภคะวโตภาสีตังอะภิธานทุนติบทที่แปดบุตรสุเทกรัตตะคาถาแปลอติตังนาณวาะเมยนปะ กังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะหินันตังอัปปตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ไปแล้วสิ่งเป็นนคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทำมังตัตะตถะวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปปังตังวิทามะนุพระรุหหเย ผู้ใดเห็นทามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ที่นั้นนอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคน,ขอ,คนของคนพอค่อปูนาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารานาังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสังฆะรันเตนะมะหาเสเนนะมาจุนาพักฟันปัดเพี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตัปิงอะโหรัต,ตะมะตินตันทิตังตัง,ตงเวพ,พัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกะ เจโมนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดขามทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เพียงแม้ราตรีเดียวก็น่าชมบทที่9้าบทสดธรรมะสังเวคปัจเจวะขณนะแปร ى. สัพเพสังคาราอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุ้ขสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่นคนถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวันชีวิตตั้งชีวิต เมอน,นีอยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นงางอเปตวิญญาโนขันปัดสจกวิญญาณจุดโทอันทดทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสต,ติจักนอนทับปัทวิงตึ่งแผ่นดิน กระดิค้คขาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้ได้ท่อนฟืนนี้ได้ถังหาประโยชน์มีได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เทียปปท่ยงเนาะอุปาทาวะยามีโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตาวานีรุคันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูป,ปะสามโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสะเปสัตามารันติจัดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจามาริสังเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถาวะห่ามสงสัยในคมายี่เริ บวชสวดไม่ตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกรมธรรม,มังสัพเปปิพระเตหิกะตังบุณนนงโนอนุโมทันตุสุทันตุกนตุเยเทวัสมิงธานเนอธิคาตาธิกายุกาสัทถาขนตุสุกตาขนตุทุกขปะปมณจันตุมัต มาตาปิตาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพยาติกาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตูสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพอาจิยุรุปัญชายะสุขิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตูสัพเพยนักขตาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพเรวาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพ สามาตินางสาวมิชันตูบทบท,ที่1 1บทสวดปูชาหลวงโพธวดนะโมพุทธิตโตอาคันติมาญาอิติภะคะวานะโมพุทธิตโตอาคันติมาย,ยาอิติภะคะวานะโมพุทธิตโตอาคันติมาญาอิจิภะคะวาาทบทที่12บทปฏิทานคาถายาเทวตาสันนิวิหารวาสีนิถุเปคาเรโพธิคาเรตตา,เเาหิงตางหิงตาธรรมมาทานเนนะภาวันตุปูชิตาสุดทิงการุณเตถะวิหาระมันคาเรเทาราจะ มัชานาวกาจากพิขโวสารามิกาปทานปะตีปุอุปาสากาขามาจากเทสานิขามาจากอิสาราสัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาละผูชาผูชาเยปิจะอินทะสัมภาวาสังเสทะชาตาอัทะโวปะ,ปะปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปะทิจตัง ปาปธิจเตสัพเปปิทุคัสสการนตุสังขยังถาตุจีรังตังธรรมโมธรรมัทราจะปุขราสังโฆโหนตุสามคโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธรรมโมสัพเปปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาตุปุเนยามะธรรมเมอริย ปะเวทิเตปะสันนาะหนตุสับเปปีปานิโนพุทธาสา,สาเนธรรม,มาธารังปาวชิชนตโตกาเรเทวปะวสันตุวุธิวภาวายะสัตตานังสังมิทางเนตุเมธนิงม,มาตาปิตาจะอัตตาราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตูสัพพทาบทที่สิบสาม บทเทวตาอุโยชนะคาถาบทสรงเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขพญาปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจนิพญาหนตูสัเบปปานิโดเอตาวเอตาวตาจะอามิหิสัมภะตังบุญนางโนปุญญาสัมปะทางสเปเทวานุโมทันตูสัพพระสัมปติทิทิยาทานังท้าทันตูสัทยาสีลังราคขันตูสัพทาพระวานภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาบทที่สิบสี่ บทสุมังคุลคาถาหุนตูสพังสูบังคาลังล่างหุนตูสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนะสวดทีหุนตูนี้นันตารังหุนตูสพังสูบังคาลังล่างหุนตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสวดทีหุนตูนี้นันตารังหุนตูสพังสูบังคาลังล่างหุนตูสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสวดทีหุนตูนี้นันตารังบทที่สิบห้าสัพเพพุทธปรปตาปาใจกนเจยังหลานตานจเตเชนาระขังปานิสสะปโส ัพพุภรรปตาปาเจกันันเจยังหลนตานันจติเชนาระขังพญมิสสะปะโสสัพพพพุุธาภรรปตปาเจกันันเจยังหลนตานันจติเชนาระขังพมิสสะโสสัพพพพุตรภรรปตาปาเจกันันเจยังหลนตานันจติเชนาระขังพญมิสสะโสสัพพพุรภรรปตาปาเจกันันเจยังหลนตานันจติเชนาระขังพมิสสะะโสสัพพพพุรภรรปตาปาเจกันันเจยังหลนตานันจติเชนาระข่งพญมิสสะปะโสสัพพพพุทธภรรปตาปาเจกันันเจยังหานตานันจติเชน ผ่าตนตาด่านเจตเชนนะถ้าเ,เาข่ามาจะมีขบศด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนนารรราชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขออนี้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงประสิทธิมงคลแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้า,าวัดเอธินงานสามสิงห์และแอดมินผู้ตรวจให ให้แคลคาดปลอดภัยจากทุกโศกรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งในด้านสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งอุสุเดียสัมมาสัมพุทธเจา้าดำรงอยู่ในความตีการตลอดกาลและนานอีกทั้งของที่พระเจ้าทั้งหลายผู้ได้มุญรณาสาธุการในบุญกุศลน,นี้ปวดประสิทธิประสาทพรน้องสมุนอุภาพ่งพมงคลไปสูป่วัตถุมงคลไปพระปิตาแยกเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทตามสให้เปี่ยมด้ววยาพพพุุุททธาาาานนภภเ และลิธานุภาพอันศักดิธิ์อเวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เราบครองและผู้บูชาทุกประาการเทิน